สวัสดีเพื่อนๆชาว Ev ทุกท่านนะครับ พบกับผม Gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยว และแอดมินเปาจากกลุ่ม EV Bike Society นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวเจ้า I-Motor รุ่น Vapor คันนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมกันเลยครับสำหรับทาง I-Motor Vapor นะครับ เมื่อเราได้รับรถมาแล้วนะครับ จะได้รับทั้งกุญแจและกุญแจ keyless นะครับ มาสองชุดในลักษณะนี้นะครับ การใช้งานในรูปแบบแรกนะครับ เมื่อเราพกกุญแจ keyless ไว้ใกล้ตัว หรือใส่ไว้บริเวณรถนะครับ เราสามารถสตาร์ทระบบได้จากที่นี่เลยนะครับ กดนะครับ และหมุนสตาร์ท ระบบก็จะติดขึ้นมาทันทีนะครับ ในรูปแบบที่สองนะครับ หากกรณีแบตเตอรี่รีโมท keyless ของเราหมดนะครับ เราจะยังมีดอกกุญแจให้แบบนี้นะครับ เราสามารถเสียบตรงกลางนี้เพื่อสตาร์ทระบบได้เลยครับ ในส่วนของการเปิดเบาะหรือ U-Box นะครับ ให้เรากดไปที่ระบบเพื่อทำงานหนึ่งครั้ง หรือบิดกุญแจเพียงหนึ่งครั้ง เท่านั้นครับ แล้วให้กดซีทตรงนี้ เราก็จะทำการเปิด U-Box ได้แล้วครับวิธีการล็อกคอรถนะครับ เมื่อเราจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราหักคอไปทางด้านซ้ายจนสุดนะครับ ให้เรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ จะมีเสียงรีเลย์แกลกขึ้นมา ให้เราบิดไปทางซ้ายครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการล็อกคอแล้วนะฮะ ในการปลดล็อกคอก็เช่นเดิมนะครับ ให้เราทำการกดไปครั้งหนึ่งก่อน บิดขวากลับมาหนึ่งแกลกนะครับ เราจะสามารถบิดคอได้เป็นปกติครับ หากเรานำกุญแจ keyless ไว้ในที่อับหรือสัญญาณนั้นส่งไม่ถึงตัวรถ เมื่อเรากดฟังก์ชันของรถ จะไม่สามารถกดได้และมีเสียงฟ้องดังนี้นะครับ เป็นเสียงติดเดียวนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเปิดสัญญาณกันขโมยนะครับ ให้เรากดปุ่มเล็กลักษณะที่มีปุ่มรูปกุญแจและสัญญาณไวเลสนะครับ ค้างไว้นะครับ ประมาณสามวินาที และกดปุ่มด้านบนครั้งหนึ่ง เป็นการเริ่มให้สัญญาณการขโมยทำงานนะครับ เมื่อสัญญาณการขโมยทำงานแล้ว เมื่อมีคนมายุ่งกับรถเราเช่นมีคนมาซนนะฮะกด นะฮะ ก็จะมีสัญญาณเตือนลักษณะนี้นะครับ หรือมีคนมายุ่งกับตัวรถเราสั่นสะเทือนนะครับ และขณะเตือนนะครับก็จะมีไฟ พามาขึ้นมาคู่ด้วยครับ ในกรณีที่เราต้องการปลดสัญญาณการขโมยออกนะครับ ให้เรากดซ้ำไปที่รูปกุญแจและมีสัญญาณไวเลสค้างอีกครั้งหนึ่ง รถจะร้องสองติ๊ดนะครับและกดปุ่ม เปิดสัญญาณครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ รถก็จะเข้ามาสู่โหมดเดิมนะครับเมื่อไม่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆเรากดไป ก็จะมีเสียงเตือนหนึ่งติ๊ดนะครับ ลักษณะนี้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าคนมายุ่งกับรถเรา สัญญาณการขโมยก็จะไม่ทำงานอีกต่อไปนะครับ ในส่วนของปุ่มด้านบนนะครับมีไว้สำหรับทำการเรียกรถนั่นเองนะครับลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ สามารถใช้งานได้ไกลนะครับเรียกรถได้ไกล ในส่วนของตัวประกับ และหน้าจอนะครับเดี๋ยวจะให้แอดมินเปาเป็นผู้แนะนำนะครับ
เดี๋ยวชมกันเลย ครับ เดี๋ยววันนี้พามาชมฟังก์ชันการใช้งานของ I-Motor นะครับ ว่าปุ่มต่างๆ แล้วก็หน้าจอเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มจากทางขวานะครับ สังเกตว่าก็จะมีปุ่มในส่วนของ การปรับโหมดขับเคลื่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ Eco Standard แล้วก็ Power นะครับ ซึ่งแต่ละโหมดในการขับเคลื่อนเนี่ย จะให้อัตราเร่งแล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Reset ใช้ในการ Reset trip เวลาเราจะจับระยะทางนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม ตัดระบบขับเคลื่อน หรือคล้ายๆเป็นเกียร์ P นะครับ หรือปุ่ม Off Run เนาะ ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Boost นะครับ Boost เนี่ยใช้ในการเพิ่มอัตราเร่งในแต่ละโหมด เช่นเราอยู่โหมด Eco เราต้องการ ให้อัตราเร่งมัน มีอัตราเร่งดีขึ้น เราก็กดปุ่ม Boost มันก็จะ ทำให้รถเนี่ยออกตัวได้แรงขึ้นดีขึ้นในในโหมดนั้นๆนะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ครับในส่วนของปุ่มตรงนี้ก็จะมีปุ่มพาร์ทไฟด้วยนะครับ สังเกตว่าก็จะมีคำว่าสัญลักษณ์พาร์ทอยู่นะครับ แล้วก็มีก้านออกมาครับ มีไฟฉุกเฉิน แล้วก็ปุ่มเกียร์ถอยหลังนะครับ มีแตร มีไฟเลี้ยว ก็ใช้งานง่ายนะ สังเกตนะครับว่า เวลาเรา grip แฮนด์เนี่ย เราสามารถเอื้อมมาใช้ได้ จนถึงตัวปุ่ม R เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีของรถคันนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้าจอให้ดู เวลาเราเปิดหน้าจอขึ้นมาก็จะมี สัญลักษณ์ High ขึ้นมานะครับ แล้วก็เช็ค อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สีแดงขึ้นมา กรณีที่ว่าเรายังไม่ได้กดปุ่มตัวนี้นะครับ หากเรากดตัวนี้ปุ๊บนะครับ สัญลักษณ์สีแดงจะหายไปนะครับ ก็แสดงว่ารถเนี่ยพร้อมขับเคลื่อนละนะครับ ก็จะบิดไปได้เลย แต่ถ้าเกิด เรากดปุ่มสีแดงไว้นะครับ รถก็จะขับเคลื่อนไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูตรง หน้าจอต่างๆนะครับ ว่าจะบอกอะไรบ้างเนาะ เริ่มตั้งแต่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ก็จะมี Ready นะครับ มีไฟไฟสูงนะครับ เวลาเราเปิดไฟสูงก็จะมีลักษณะนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ สัญลักษณ์ไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นอุณหภูมิของ ตัวกล่อง control นะครับ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็น เป็น โอ ดี โอ หรือ Total Trip ทริปรวมตั้งแต่เราได้รับรถมาเราขี่ตั้งแต่ศูนย์นะครับ อย่างคันนี้วิ่งมาแล้ว สามร้อยกว่าโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริปนะครับ ซึ่งทริปเนี่ยเราสามารถกด reset ได้ที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ Remain Remain ก็คือ ระยะทางคงเหลือที่ รถคันนี้จะวิ่งได้จากแบตเตอรี่ที่มีอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิมอเตอร์นะครับ ถัดลงมาอันนี้ก็จะเป็นอ่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วเนาะก็จะเป็น ปุ่มในส่วนของ off run นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ของมอเตอร์แล้วก็กล่อง control นะครับ คือถ้าเกิดมันมีปัญหามันจะขึ้นไฟโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวเหมือนเดิม ตรงกลางก็จะเป็น ความเร็วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขีดแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งขีดแบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีประมาณสิบขีด แต่ละขีดเนี่ยเฉลี่ยวิ่งได้ประมาณ เก้ากิโลนะครับ แปดถึงเก้ากิโลโดยประมาณ ก็อ้างอิงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่า เราเหลือ ขีดสุดท้ายเนี่ยผมเคยทดสอบก็คือ ในขีดสุดท้ายที่หมดเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะ วิ่งได้อีกประมาณสิบกิโลเมตร ที่ความเร็วประมาณเจ็ดสิบ จี พี เอส นะครับ ก็คือจะตัดละ หลังจากนั้นไปก็คือหมดเกลี้ยงละ นะครับ คือถ้าเรายังมีขีดหนึ่งอยู่เนี่ย อย่างน้อยวิ่งได้ประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักความเร็วแล้วก็ เรื่องของลมเรื่องของ อ่า การซ้อนอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ในส่วนของ grip hand นะครับ ให้มาเป็นลักษณะ grip hand ยางนะครับ มีความเหนียว เมื่อเราจับลงไปเป็นอย่างมากนะครับ แล้วพร้อมกับเป็นยางชนิดที่นุ่มนะฮะ ลักษณะนี้นะฮะ ทำให้ feeling ในการจับแฮนด์นะครับ ถือว่าดีมากๆเลย มาในส่วนของระบบเบรกนะครับ ปั๊มเบรกบนนั้นให้มาเป็นขนาดทั่วไปนะครับ พร้อมระบบเบรกดิสหน้าและดิสหลัง กระจกด้านข้างนะครับ ให้มาในพิกัดกระจกทรงกลมนะครับ ลักษณะ รถคลาสสิก ไฟหน้านะครับ มาในพิกัด Full แอล อี ดี ทรงกลมลักษณะนี้นะครับ และอันนี้เมื่อพาสไฟจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไฟจะขึ้นเต็มดวงทั้งบนและล่างนะครับ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะครับ มาในระบบ Full แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ รวมถึงไฟเลี้ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ พร้อมไฟเบรก มาดูในส่วนของขาตั้งข้างกันบ้างนะครับ เมื่อเราทำการเปิดระบบ ขับเคลื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราบิดคันเร่งเนี่ย รถจะทำงานนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เราจอดรถพร้อมเอาขาตั้งลงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ระบบก็จะทำการ ล็อก safety ไว้ทันทีนะครับ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถบิดคันเร่งได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการ safety เมื่อเรานำขาตั้งข้างขึ้นแล้ว เมื่อเราทำการจอดให้เรากด safety ไว้อีกชั้นหนึ่งก็ได้แบบนี้นะครับ รถก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนไปไหนได้ครับ มาในส่วนของพักเท้าคนซ้อนกันนะครับ พักเท้าคนซ้อนนะครับ ต้องเป็นลักษณะดึงเข้าและพับเก็บนะครับ ลักษณะนี้นะครับ พักเท้าคนซ้อนนะครับ มีความกว้างประมาณ สอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตในส่วนของ สรีระท่านั่งนะครับ ทั้งสองคนนะครับ ทั้งคนขับและคนซ้อนนะครับ ว่าเป็นยังไงมา ต้องบอกว่าส่วนตัวของผมนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ของแอดมินเป่าเท่าไหร่ครับ
สูง ร้อยแปดสิบ ครับผม
โอเค นี่นะครับก็ยังสามารถขับได้ ส่วนตัวเนี่ยไม่ชิดกันมากนะครับกำลังดีนะครับ ล้อหน้าที่ให้มานะครับ เป็นล้ออัลลอยขนาด สิบสอง นิ้ว มาพร้อมกับจานดิสเบรกขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ปั๊มเบรกมาในพิกัด หนึ่ง pot ยางที่ให้มานะครับ เป็นยางยี่ห้อดูโรขนาด หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ สิบสอง รหัสยาง ห้าสิบเก้า เจ รับน้ำหนักได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ฮับมอเตอร์ด้านหลังนะครับ ให้มาเป็นขนาด สามพัน วัตต์ ยี่สิบสี่ pole Eco ในพิกัด สิบสอง นิ้ว มาพร้อมจานดิสเบรกขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ปั๊มเบรก หนึ่ง pot มาพร้อมยางดูโรขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขีดสิบสอง หกสิบสอง แอล หมายความว่ารับน้ำหนักได้ สองร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม และความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร บริเวณใต้กุญแจ keyless นะครับ มีเก๊ะไว้สำหรับเก็บสัมภาระ ขนาดเล็กนะครับ ลึกอยู่ประมาณสัก สี่ห้า นิ้วได้นะครับ สามารถเก็บของลักษณะนี้ได้นั่นเองครับ ในส่วนบริเวณตรงกลางก็จะมี ลักษณะตะขอแขวนของอเนกประสงค์นะครับ ถัดมาด้านซ้ายนะครับ จะมีเก๊ะสำหรับเก็บสัมภาระนะครับ เป็นชนิดกดเปิดกดปิดนะครับ แบบนี้ กดทีหนึ่งจะเปิดนะครับ ความลึกนะครับอยู่เกินครึ่งข้อมือนะครับ ลักษณะนี้ ภายในนะครับ มีพอร์ตสำหรับชาร์จ ยู เอส บี โทรศัพท์นะฮะ ให้หนึ่งพอร์ตนะครับ เวลาปิดนะครับ กดไปลักษณะนี้ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จไฟให้กับเจ้า I-Motor รุ่น Vapor คันนี้กัน เมื่อเราได้รถมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คืออะแดปเตอร์การชาร์จลักษณะนี้นะครับ และนี่นะครับก็เป็นหน้าตาของอะแดปเตอร์ที่ไว้สำหรับชาร์จเจ้า Vapor นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนสมาชิกนะครับว่า I-Motor Vapor นะครับมีถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับ Vapor ธรรมดากับ Vapor S นะครับ Vapor ธรรมดาเนี่ยจะเป็นลักษณะเครื่องชาร์จกระแส แปด แอมป์นะครับ ส่วน Vapor S จะเป็นกระแสการชาร์จ สิบห้า แอมป์นะครับ ซึ่งไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะ ในส่วนของตัวรถนะครับ จะมีซ็อกเก็ต สำหรับชาร์จแบตเตอรี่บริเวณใต้เบาะด้านหน้าลักษณะนี้นะครับ ให้เราทำการเสียบฝั่งซ็อกเก็ตตัวรถนะครับ เข้าไปลักษณะนี้ ในหัวส่วนปลั๊กบ้านนะครับ ให้เราเสียบไว้ที่ปลั๊กบ้านเช่นนี้ เมื่อเราทำการเสียบปลั๊กทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะเครื่องชาร์จก็จะขึ้นเป็นสีแดงไฟสีแดงนะครับ ตรงนี้นะฮะ และเมื่อชาร์จเต็ม ไฟสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ในขณะทำการชาร์จอยู่นะครับ พัดลมระบายอากาศของ charger จะต้องทำงาน ลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบการป้องกันน้ำของเจ้า I-Motor Vapor กันครับ ไปดูกัน อืม ก็ต้องบอกว่า คนขับก็เปียกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ วู้ฮู้ เปียกกันไปเลยนะ โอ้โห เนี่ย โอ้โห นี่ ของจริงนะ มาดูกันนะครับ นี่ สวิตช์ทุกอย่างยังเป็นปกตินะครับ ปลดล็อก เอ่อให้ ready พร้อมวิ่งนะครับ ก็ปกตินะครับคันเร่งทำงานปกตินะครับ โหมดนะครับทำงานปกติ power standard Eco ปกติ ระบบเบรก high brake นะครับ เป็นปกตินะครับ บิดคันเร่งไม่ได้นะครับ นี่ อะไรอีก ปุ่มเทอร์โบนะครับทำงาน มาฝั่งนี้บ้าง มีไฟเลี้ยวไฟ อ่ะ ไฟสูงก่อน นี่ ไฟพาร์ทได้หมดนะครับ ไฟพาหมากนะครับ เป็นปกตินะครับ นี่ อ่าไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นปกตินะครับ ไปเลี้ยวขวานะครับ เป็นปกตินะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะไปดูกัน ปกติหมดเลยนะครับ ทั้งทั้งที่สาดน้ำไปขนาดนั้น หน้าจอนะครับไม่มี ไม่มี ไม่มีน้ำเข้านะครับ นี่ ชัดเจน เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบเบรกให้ดูนะครับว่าฝนตกแบบนี้นะครับ เบรกยังทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ โอ้โห ผ่านการทดสอบนะ แต่ว่านะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยคือ ผมเปียกครับ <laughs> เละเละทั้งตัวเลยครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบการขับขี่ในเมืองนะครับ ว่า feeling การขับขี่เป็นยังไงบ้าง และระยะทางสูงสุดที่ทำได้จนแบตเตอรี่หมดนะฮะ อยู่ที่กี่กิโลเมตรครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้ test มานะครับ เอาแล้วนะฮะวิ่งตั้งแต่ในเมืองเลยนะครับ จนถึงตอนนี้นะ ฝนก็ตก แบตก็จะหมดนะครับ อ่า ทั้งเปียกทั้งน้ำทั้งแบตจะหมดนะครับเต็มที่เลยนะครับ คน test
ให้ดูระยะ
เอาให้สุดนี่นี่เอาให้สุดเลยนะ ไม่ได้โม้นะ ดู ดูแบตเตอรี่นะ เหลือแจ้งว่าเหลือเก้ากิโลเมตรนะครับ แล้วก็นี่ขีดสุดท้ายนะฮะ เต็มที่เลยครับ ไปถึงแค่ไหนเดี๋ยวแค่นั้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าตัดตอนเท่าไหร่นะ ครับ ตอนนี้นะครับใกล้ถึงบ้านแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระบบมีการ safety นะครับ ให้ควบคุม ความเร็วนั่นเองนะครับเหลือแค่นี้ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการทดสอบนะฮะเรียกว่า ใช้ในสถานการณ์จริงทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองชานเมืองนะครับ โดนฝนด้วยนะครับก็กลางแดดด้วยโอ้โห ก็ระยะทางสุทธินะครับได้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองกิโลเมตรบนหน้าจอนะครับส่วนความส่วนระยะทาง จี พี เอส เนี่ยอยู่ประมาณเก้าสิบ กิโลนิดๆอ่ะผมให้ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรถ้วนละกันนะครับที่ความเร็วไม่เกินเจ็ดสิบ จี พี เอส นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในเมืองเนี่ยเราก็มีการเร่งแซงบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนในคลิปนะครับที่เห็นว่าตอนช่วงแบตกำลังจะหมดนะครับอันนี้นับเป็นความชาญฉลาดของทาง I-Motor นะครับก็คือให้กล่อง controller จำกัดนะฮะการตัดตัดไฟนะครับแต่ว่าไม่ให้แบตเตอรี่แพ็คตัดเนื่องจากเมื่อถ้าหากแบตเตอรี่แพ็คตัดเนี่ยกลางคืนนะครับนั่นหมายความว่าไฟแสงสว่างเนี่ยจะดับทั้งหมดเลยซึ่ง เป็นอันตรายนะครับในเวลากลางคืนถูกไหมครับเมื่อเราไม่มีแสงไฟนะฮะอันนี้นับว่าเป็นความฉลาดมากจริงๆครับแล้วก็ รวมถึง การขับขี่นะครับในเมืองมีความคล่องแคล่วมากเนื่องจากรถเนี่ยมี ความสูงของตัวรถไม่สูงมากนะครับเชื่อว่าผู้หญิงก็สามารถขับได้ครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าขาผม สูงตัวผมเนี่ยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตร ก็สามารถยืนจากรถนะฮะเอาขาถึงพื้นได้แบบ เรียกว่าเหลือๆเลยนะครับผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีแน่นอนครับและ คนในเมืองนะครับไปเช้าเย็นกลับระยะทางเพียงพอแน่นอนครับกับเก้าสิบกิโลเมตรครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการทดสอบ top speed และอัตราเร่งให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าตัวผมเองน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ กิโลกรัมนะฮะโอ้โห เปลืองไฟนะเนี่ยโอ้โหเสียเปรียบเสียเปรียบ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการ full review เจ้า I-Motor รุ่น Vapor คันนี้นะครับพร้อมกับแอดมินเป่านะครับ ฝากเพื่อนๆชาว Ev ทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตาม Facebook Fanpage gapky มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพาเที่ยว Facebook กลุ่ม EV Bike Society และช่อง YouTube EV Bike Society ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับรอติดตามได้เลยครับวันนี้สวัสดีครับ